ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมานะครับ ออ สอนนะครับ การใช้ ปุ่มทางลัดนะครับ ซึ่งมันจะมีมาแฝงอยู่ในของมือถือ vivo นะครับ ผมคิดว่าบางบางท่านอาจจะไม่เคยรู้ด้วยซ้ำไปนะครับว่า มันจะมีแถบตรงนี้อยู่นะครับ ตัวนี้จะใช้ได้เมื่อขณะเราเล่นเกมนะครับ เล่นเกมหรือ ดูคลิปอะไรต่างๆนะครับ มันจะมีปุ่มฟังก์ชันอีกตัวหนึ่งนะครับ บางคนบอกเอ๊ะมันคือปุ่มอะไรอะไรอย่างนี้อาจจะไม่เคยรู้มาก่อนนะครับ ท่านผู้ชมดูที่เมาส์นะครับมันจะมีแถบเห็นไหมครับ ตรงที่ปลายเมาส์นะครับจะมีแถบอยู่ตรงนี้นะครับเป็นแถบ คล้ายๆ ห่วงอะไรสักอย่างนะครับอยู่แถบนี้นะครับ ขณะเราเล่นเกมเล่นอะไรเราก็จะจะสามารถนะครับ มาเล่นไลน์ อะไรได้นะครับ แล้วก็สามารถโทรได้บันทึกหน้าจอได้ แคปหน้าจอได้ด้วยนะครับโดยไม่ต้องไปพึ่ง ปุ่มกด นะครับเพื่อการแคปหน้าจอนะครับ บันทึกวิดีโอหน้าจอก็ได้นะครับสำหรับ ปุ่มฟังก์ชันตัวนี้นะครับ ตอนนี้ที่ผมบันทึกหน้าจออยู่ท่านผู้ชมบางท่านอาจจะมองไม่เห็นนะครับสังเกตดูปลายเมาส์นะครับ มันจะมีนะครับตรงปลายเมาส์นะครับมันจะมี ปุ่มสีขาวๆอยู่นะครับที่ซ่อนอยู่ข้างๆหน้าจอนะครับ อ่ามันจะเล็กมากนะครับแต่ก็ไม่เล็กเท่าไหร่หรอกครับแต่ว่าตอนนี้มันเป็นการบันทึกหน้าจอมันอาจจะท่านผู้ชมอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับหรือบางท่านอาจจะเห็นแต่อาจจะไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับ ก็ทำการลากออกมาเลยท่านผู้ชม ทำการลากออกมาเลยนะครับ อ่านี่นะครับ มันก็จะอยู่ ด้านข้างตรงนี้นะครับ ส่วนมันจะมีอะไรมั่งนะครับ อ่าเราก็อธิบายก่อนเลยว่าอันดับแรก มันจะมีการบล็อกการแจ้งเตือนนะครับ อันนี้คือการบล็อกไม่ให้แจ้งเตือนบนหน้าจอนะครับ แล้วก็สายการ สายที่ปฏิเสธ หรือใช้โทรออกได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการล็อกความสว่างนะครับ อ่าแล้วก็ มาดูอีกอันหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเล่นอัตโนมัติขณะหน้าจอดับนะครับ ขนาดหน้าจอดับก็ยังมาก็ยังสามารถเล่นเล่นได้นะครับท่านผู้ชม อ่าตัวนี้นะครับ ขณะหน้าจอดับก็ยังเล่นได้นะครับสำหรับตัว vivo นะครับ แล้วตัวนี้ตัวนี้ก็จะเป็นตัวแคปหน้าจอนะครับ ปุ่มนี้ขณะเล่นเกมก็แคปหน้าจอได้เลยนะครับ ก็กดเข้าไปหนึ่งครั้งอ่าเดี๋ยวผมจะลองแคปให้ดูนะครับผมก็จะกดเข้าไปหนึ่งครั้ง อ่าก็จะทำการแคปให้เรียบร้อยนะครับ ทันไหมครับ ก็ลากมาใหม่นะครับ สามารถแคปได้นะครับอย่างนี้นะครับ โอเค คือมันมันง่ายมากท่านผู้ชมนะท่านผู้ชมก็ไปลองสังเกตดีๆนะครับว่ามันจะมีอยู่ อ่า สำหรับตัวของ vivo นะครับ แล้วก็เมื่อกี้แคปหน้าจอใช่ไหมครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการบันทึกหน้าจอนะครับเป็นการบันทึกหน้าจอนะครับ บันทึกวิดีโอหน้าจอนะครับตอนนี้ผมก็ใช้บันทึกณขณะนี้อยู่นะครับ ก็สามารถบันทึกได้ ส่วน ไลน์ก็จะเป็น ไลน์ใช้ได้ปกตินะครับ คือผมจะมี ไลน์ สองบัญชีนะครับผมก็จะเอาขึ้นมันจะขึ้นมาให้สองบัญชีนะครับ ก็ กดเข้าไปที่ ไลน์ได้เลยนะครับเพื่อเราจะทำการเล่น ไลน์ได้นะครับ อันนี้หน้าต่าง ไลน์ก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ มันจะขึ้นแถบนี้ให้เราเลยนะครับ เห็นไหมครับ คือสามารถเล่นไลน์เล่นขยับได้นะครับว่าจะเราจะเอาไปอยู่มุมไหนของ ของจอเวลาเราเล่นเกมอยู่ก็ได้นะครับ เราก็ เอาไปวางได้นะครับ มุมไหนก็ได้นะครับสำหรับเรา ที่ต้องการ จะ เล่นเกมกันนะครับ หรือ ย่อขนาดให้เล็กลงได้นะครับ เห็นไหมครับ เหมือนคอมพิวเตอร์นะครับเหมือนคอมพิวเตอร์เลยนะครับ อ่า เห็นไหมครับ เมื่อเมื่อเราจะย่อขนาดลงนะครับเดี๋ยวดูใหม่ ถ้าท่านผู้ชมจะย่อขนาดจอลายลงนะครับให้ท่านผู้ชมมาคลิกที่ตรงนี้นะครับ อ่าคลิกที่ตรงนี้เพื่อจะย่อขนาดให้มันเล็กลงนะครับเพื่อจะไม่ขวางหน้าจอ ขณะที่เวลาเราเล่นเกม หรือดูหนังอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ให้คลิกตัวนี้นะครับ แล้วให้ให้ลากตรงนี้นะครับตรงที่เมาส์ชี้อยู่ตรงนี้ ให้ลากให้มันเล็กลงนะครับ เห็นไหมครับ หรือ จะลากให้มันใหญ่ขึ้นก็ก็คลิก อย่างนี้เลยนะครับมันก็จะใหญ่ขึ้นนะครับประมาณนี้นะครับ สำหรับการ ควบคุมหน้าจอไลน์นะครับ ก็ มันจะเป็น ฟังก์ชันหนึ่งที่ซ่อนมานะครับกับตัวสับ vivo นะครับ มันจะเป็น ส่วนส่วน อ่า ทีนี้ถ้าเกิดว่าเวลาเราเล่นไลน์อยู่ใช่ไหมครับ อ่า ถ้าเราจะปิดหน้าจอเนี้ยแต่ให้สัญลักษณ์ไลน์มันขึ้นอยู่แถบแถบตรงที่เราเล่นเกมอยู่เราก็ มาคลิกที่ตัวนี้ได้เลยนะครับ ไอตัวตัวตัวนี้นะครับ ปึ๊บหนึ่งครั้ง อ่ารูปไลน์ก็จะมาตรงนี้แล้วก็ นำมาวางซ่อนไว้ได้นะครับ มุมไหนก็ได้ของหน้าจอนะครับ ที่เราเล่นเกมอยู่นะครับ อ๋อนะครับ มันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ โอเค พอเราเล่นเกมไปเรื่อยเราก็จะมาตอบไลน์อะไรอย่างนี้เราก็ กดเข้ามาหนึ่งครั้ง แล้วก็เปิดไลน์เล่นได้เลยนะครับ ก็ไม่ยากเกินไปนะครับ สำหรับ แอปไลน์นะครับ อ่าส่วนตัวนี้ผมมากดเป็นที่ อันนี้เปลี่ยนหน้าจอของมันนะครับ มัน เปลี่ยนหน้าจอของไลน์เองนะครับ มันก็จะเป็นวิธีที่เรา จะเล่นไลน์เล่นเกมไปพร้อมๆกันนั่นเองนะครับ สำหรับ vivo นะครับ ท่านผู้ชมต้องสังเกตดีๆนะครับ มันจะมีปุ่มคล้ายๆปุ่มไฟนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงที่ปลายเมาส์ชี้อยู่นะครับ ก็ไปลองเปิดดูนะครับ แต่ว่า อ่า vivo น่าจะเป็นบางรุ่นหรือเปล่า อันนี้ก็ยังไม่แน่ใจ เดี๋ยวไปหาข้อมูลก่อนนะครับ หรือจะใช้ได้เฉพาะฟังก์ชันตอนเล่นเกมอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ไปรูดออกมาได้เลยนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นการที่ เอ่อ เขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นฟังก์ชันแอบแฝงมานะครับ ประมาณนั้นนะครับ สำหรับ ตัวของ vivo นะครับ ท่านผู้ชมก็ไปลองเล่นกันดูนะครับ ว่ามันความพิเศษของมันมันมันจะมีเยอะนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะมา แนะนำอีกวิธีหนึ่งสำหรับ เป็นวิธีการเพิ่มไอคอนตรงนี้นะครับ เพราะว่า มันสามารถเปลี่ยนไอคอนได้หรือ ปรับตำแหน่งไอคอนได้นะครับ ส่วนเราจะโทรเราก็โทรตัวนี้ได้นะครับ อ่ามันเป็น อันนี้ปิดการใช้งานอยู่เบื้องหลังนะครับ ถ้าเราเปิดเราก็เปิดกดปุ่มเปิดได้เลยนะครับ อ่าแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสอนวิธีสลับไอคอนนะครับ ของของตัวนี้นะครับ ก็หวังว่าท่านผู้ชมคงเข้าใจนะครับว่า อ่าเห็นไหมครับ มันจะอยู่ตรงนี้เป็นคล้ายๆปุ่มไฟนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ฝากเพียงแค่นี้นะครับ ก็อย่าลืมถ้าชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปจากทางช่องเรานะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ